ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่ เอ่อสิบ จันทร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้าพฤษภาคมเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น นะครับดาวเจ้าตัวของคุณได้ขยับย้ายราศีไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือดาวอังคารแล้วย้ายไปอยู่กับดาวพฤหัสคู่สมพลแล้วย้ายไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำซึ่งถือว่าไปอยู่ในเรือนที่เขาเรียกตีโกนร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิก คุณก็จะมีความมั่นคงในความรู้สึกมากขึ้นแต่ก็ยังแอบกังวลใจในเรื่องของการงานอยู่นิดๆครับเพราะว่าดาวการงานคือดาวอาทิตย์นั้นมันไปโยกกับดาวอังคาร กังวลใจเรื่องสถานภาพในเรื่องของการงานกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องเนื้องานหรือกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของการงานทั้งหลายแหล่ แต่ภาพสรุปโดยรวมๆออกมาตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกว่า ดาวประจำตัวของคุณที่โคจรตีโกนกับลัคนาของคุณนั้นถือว่ายังมีความมั่นคงในชีวิตอยู่นะครับก็ขอให้สบายใจได้ในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับดาวพุธอยู่ในเรือนอาริ อยู่กับดาวมฤตยูอยู่กับดาวราหูต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารการสื่อสารใดๆก็ตามของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยเฉพาะจากสื่อสารทางเรื่องของโซเชียลหรือว่าเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆนั้นต้องดูให้รอบคอบอย่าให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับดูให้ดีนะครับ วันจันทร์และวันอังคารถือว่าเป็นสองวันที่ดีโชคดีในอันดับที่หนึ่งคือเรื่องการเงินการเงินจะขยับดีหรือมีโอกาสหรือมีเรื่องดีใจเรื่องเงินเงินทองทองหรือดีใจเรื่องความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงวันจันทร์และวันอังคาร วันพุธระวังเรื่องรายจ่ายการเงินจะทำให้จุกจิกพยายามอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินกับใครใครจะเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องการเงินกับเราเลี่ยงเลยไม่ต้องมายุ่งกับกูนะเดี๋ยวมันนำความเดือดร้อนมาให้ วันพฤหัสนะครับระมัดระวังเรื่องการขับรถขับราเรื่องสุขภาพทำอะไรต้องรอบคอบนิดนึงในวันพฤหัสนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ happy มีความสำเร็จดีหลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นไปในทางที่คุณมีความรู้สึก happy กับมันมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักดาวเจ้าเรือนคู่ครองโคจรไปอยู่ในเรือนอาริ นะครับแต่ก็ไปอยู่กับดาวคู่คู่ธาตุนะศุกร์ไปอยู่กับพุธมองในแง่ดีก็หมายความว่าความรักและความสัมพันธ์ของคุณนั้นก็ยังไปได้ดีอยู่แต่ไปอยู่ในเรือนอาริเนี่ยบางครั้งคุณกับคู่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะงานแต่ความสัมพันธ์หรือความรักนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับต้องบอกไว้ในลักษณะนี้แล้วก็ดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวศุกร์ไปอยู่กับดาวราหู เป็นช่วงที่ชาวพิจิกนั้นมีความปรารถนาอันร้อนแรงแรงกล้าทางเพศอย่างมากนะครับไปดูให้ดีนะนะครับหรือคล้ายๆกับว่าบางครั้งเกิดมีความปรารถนามีความวอนขึ้นมาตายห่าแล้วแฟนมันไม่ได้อยู่กับเราเว้ยโอ้ยไม่อยากจะเซดก็ดูให้ดีก็แล้วกันนะเออนี่แหละครับบางทีก็อาจจะมีการหงุดหงิดจุกจิกตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีพิจิกบริหารเวลาเวลาระหว่างคุณกับแฟนให้ดีความรักก็ยังสดชื่นและไปได้ต่ออีกยาวๆก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีแต่อย่าลืมล่ะอย่าลืม ชาวพิจิกผมเน้นเลยนะนะครับในสัปดาห์หน้านี้ดาวศุกร์ไปอยู่กับราหูอีกเรื่องต้องระวังคือเรื่องหึงหวงเรื่องอารมณ์แห่งความหึงหวงอย่าเอามาเป็นประเด็นเด็ดขาดนี่คือสิ่งที่จะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี